ครับเจริญสุขคณะสัตยาญาติธรรม วันนี้หลวงปู่พาทุกท่านมากราบพระอาจารย์บุญยสิทธิ์ ที่วัด พระธาตุบ่อส้ม หรือสถานปฏิบัติธรรมโกษาสายย้อยครับ ซึ่งที่วัดนี้มีพระเจดีย์ลอยน้ำ เดี๋ยวก็จะกราบพระอาจารย์ เล่าเรื่องต่างๆให้กับคณะสัตยาได้ฟังสักนิดหนึ่งครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็ ขยายบูรณะ ศาลาปฏิบัติธรรมเนื่องจากว่ามีการชำรุดทรุดโทรมไปเยอะมาก ก็เลย ทาง ญาติโยมก็ได้รวบรวมกัน กฐินขึ้นมา
ครับ
เพื่อเสริมต่อ ขยายไปที่ศาลาข้างหลัง
ครับ
ที่เป็นโรงช่างเป็นโรงทาน พื้นที่มันจำกัดก็เลยต้องขยายออกทาง ลงไปทางน้ำ
ครับเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านไปชมเจดีย์ลอยน้ำกันนะซึ่งอยู่ในกลางแม่น้ำวัง ก็ตอนนี้กลับอาจารย์แค่ตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ลอยน้ำกันครับ กับระหว่างทางที่จะ ไปยังเจดีย์ลอยน้ำ ก็จะมีลานธรรม พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ ครับช่วงนี้ก็มาถึงริมแม่น้ำวัง ตอนนี้แม่น้ำ มีน้ำ เยอะเลยครับ ซึ่งเขื่อนกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง เราก็จะเดิน ไปเข้าไป บนสะพานนี้ครับ เดินเข้าไปข้างในนู้น ครับจะเห็นเป็น แม่น้ำน้ำเต็มเลยครับ เป็นแม่น้ำวัง เป็นพื้นที่เหนือเขื่อนกิวลม ล่องลงไปนี้อีกประมาณ แปดกิโล จะพบกับเขื่อนกิวลมด้านในนู้น ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม นั่งเรือล่องแพ ไปยังหน้าเขื่อนกิวลมกันครับ มาด้านนี้จะเห็นเป็นเจดีย์ เจดีย์กลางน้ำหรือว่าเจดีย์ลอยน้ำ นี่จะลอยน้ำอยู่นะ ครับวันนี้มี คณะอาจารย์และนักเรียน โรงเรียนแจ้ห่มวิทยามาช่วย ทำความสะอาดเก็บปัดกวาด ซ่อมหลังคา ที่ ชำรุด ซ่อมหลังคาครับ ให้คณะศรัทธาสาธุชนที่จะมาร่วมงานบุญกฐิน ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ได้เข้ามาปฏิบัติจิตภาวนาเจริญภาวนากันในเจดีย์ลอยน้ำแห่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวเข้าไป ข้างในเจดีย์นะครับ ครับภายในพระเจดีย์ ก็มีสถานที่ ทำสมาธิปฏิบัติจิตภาวนา ครับขอเชิญทุกท่าน กราบขอพรพระ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ กับน้ำใส เต็มพื้นที่ครับ ด้านนู้นเห็นพระองค์ขาวๆนู้นเดี๋ยวซูมดูนะครับ ก็มีพระพุทธรูปอยู่กลางน้ำอีกหนึ่งหนึ่งองค์ ในนู้นนะครับ วัดพระธาตุบ่อส้ม ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญกฐินสามัคคี วัดพระธาตุบ่อส้ม ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง โดยพร้อมเพรียงกัน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศล ทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่าน มีจิตศรัทธาร่วมบุญในครั้งนี้ จงพบกับจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ